This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. The S M E Handbook, presented by Thanakan U O B.
เพิ่มพลังให้ธุรกิจ SME ค้าขายอย่างมั่นใจด้วย UOB BizTrade Plus สินเชื่อหมุนเวียนเพื่อการค้าทั้งในและต่างประเทศ วงเงินสูงสุด สิบสอง ล้านบาท ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ต่อยอดธุรกิจให้เติบโตกับธนาคารที่เข้าใจ SME ธนาคาร UOB One Bank for ASEAN สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official Account at UOB SME Strong Supply Chain Stronger Growth คู่มือยกระดับธุรกิจด้วย Supply Chain ที่แข็งแกร่ง ธุรกิจจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งส่วนหนึ่งต้องเกิดจากความร่วมมือที่ดีระหว่างธุรกิจ SME กับ Supply Chain นะคะ เตรียมพบกับ The SME Handbook ซีซั่นที่ เก้า Strong Supply Chain Stronger Growth คู่มือยกระดับธุรกิจด้วย Supply Chain ที่แข็งแกร่ง เสนอโนว์ฮาวในการบริหารจัดการความร่วมมือกับ Supply Chain องค์ประกอบสำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จของธุรกิจแทบทุกประเภท โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิต การจัดจำหน่ายและให้บริการสินค้าอย่างเป็นระบบในซีซั่นนี้นะคะ เราจะทำความเข้าใจแบบเจาะลึกเกี่ยวกับโครงสร้างและโอกาสที่ SME สามารถได้รับประโยชน์จาก Supply Chain กลยุทธ์การสร้างความร่วมมือกับ vendor ให้ชนะเกมธุรกิจไปด้วยกัน การบริหารกระแสเงินสดเสริมสภาพคล่องให้กับธุรกิจ กลยุทธ์การเลือกโลจิสติกอย่างมีประสิทธิภาพ การทำความเข้าใจ การสร้าง supply chain อย่างยั่งยืน และโซลูชันด้านการเงิน ซึ่งวันนี้มีตัวช่วยอะไรบ้างสำหรับ SME ไทย ไปหาคำตอบกันได้ที่ The SME Handbook ซีซั่นที่ เก้า Strong Supply Chain Stronger Growth คู่มือยกระดับธุรกิจด้วย Supply Chain ที่แข็งแกร่ง episode แรกวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ ผ่านช่องทาง The Standard Podcast และ The Standard Wealth ค่ะ
The S M E Handbook, presented by Thanakan U O B.
Strong Supply Chain Stronger Growth คู่มือยกระดับธุรกิจด้วย Supply Chain ที่แข็งแกร่ง
The Standard Podcast, eye opening for your ears.